เป็นที่ตกอกตกใจกันใหญ่ หลังสาวออฟฟิศชาวจีนวัย 30 คนหนึ่ง ออกมาเผยแพร่ข้อมูลจากคุณหมอที่ confirm ไว้ว่า พฤติกรรมการซักผ้าที่ไม่เหมาะสมเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งได้จริง เรื่องของเรื่องคือ เธอทำงานด้านดูแลเอกสารกับการรับสายโทรศัพท์ อยู่มาวันหนึ่งก็ได้ยินคนในออฟฟิศจับกลุ่มคุยกันว่า มีเคสของครอบครัวหนึ่งที่เป็นมะเร็ง เพราะมีคนซักเสื้อผ้าไม่ถูกต้อง พอได้ยินแบบนั้นเว่ยเลยถึงกับสติหลุด เพราะที่บ้านเธอรับหน้าที่นี้ เลยกังวลว่าตัวเองจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอื่นเสี่ยงต่อโรคร้าย พอดีกับที่คืนนั้น สามีของเว่ยจะไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่โรงพยาบาล เธอเลยติดสอยห้อยตามไปด้วย และถือโอกาสแวะไปแผนกเนื้องอกวิทยาของโรงพยาบาล จนได้พบคุณหมอรายหนึ่ง และขอให้ช่วยแนะนำว่ามีโอกาสเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน กับการเป็นมะเร็งจากพฤติกรรมการซักผ้า คุณหมอเลยอธิบายว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่เกิดขึ้นได้น้อยมาก ซึ่งช่วยเตือนใจได้ดีมากว่า นิสัยบางอย่างที่ดูเหมือนไม่สำคัญในชีวิตประจำวัน อาจทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้ อย่างเรื่องการซักเสื้อผ้า สิ่งที่ทำแล้วเกิดความเสี่ยงต่อมะเร็งก็คือ การใช้น้ำยาทำความสะอาดที่มีสารเคมีมากเกินไป มีทั้งในผงซักฟอก น้ำยาซักฟอก หรือเม็ดซักผ้า คือถ้าใช้เยอะเกินไปสารเคมีที่ตกค้างบน เสื้อผ้าจะสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ จากการสัมผัสทางผิวหนัง และเมื่อเวลาผ่านไปก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ต่อมาเรื่องอุณหภูมิของน้ำที่ใช้ก็มีส่วน ถ้าน้ำมีอุณหภูมิร้อนเกินไป จะเปลี่ยนส่วนประกอบทางเคมีบางอย่างในผงซักฟอก จนก่อให้เกิดสารที่เป็นอันตรายได้ สุดท้ายคือเรื่องการไม่ทำความสะอาดเครื่องซักผ้า เพราะมีโอกาสที่แบคทีเรียและเชื้อรา จะแฝงตัวปนเปื้อนในเสื้อผ้าได้เหมือนกัน อีกเรื่องที่ผู้คนมักจะมองข้ามก็คือไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากเสื้อผ้าระหว่างกระบวนการซักและทำให้แห้ง ไม่ใช่แค่ทำให้เส้นใยเสื้อผ้าเสียหาย แม้แต่คนใส่เองก็โดนลูกหลงไปด้วย ยิ่งตอนอากาศแห้ง นอกจากความรู้สึกที่เหมือนโดนช็อตเปรี้ยๆแล้ว ในระยะยาวยังอาจรบกวนการทำงานของสมดุลทางอิเล็กโทรฟิสิกส์ของร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยโรคหัวใจ ผลกระทบนี้อาจชัดมากขึ้น คุณหมอเลยแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าเนื้อนุ่ม หรือเลือกเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้ายและผ้าลินิน ที่ทำให้สบายผิว และสร้างไฟฟ้าสถิตน้อยลงด้วย นอกนั้นการใส่จำนวนผ้าให้พอเหมาะ ไม่ยัดแน่นจนเกินไปในเครื่องซักผ้า จะช่วยลดการเสียดสีระหว่างเสื้อผ้า และลดไฟฟ้าสถิตได้ หลายคนคงจะสงสัยว่า แล้วต้นเรื่องที่เว่ได้ยินมา มีที่มาจากไหน เพราะในข่าวไม่ได้มีบอกไว้ แต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็มีเคสทำนองนี้เกิดขึ้น นั่นก็คือเคสของหลิวฮัวชายชาวจีนวัย 40 ที่พบว่าผิวหนังของเขามีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆเกิดขึ้น คือตอนแรกมีจุดเล็กๆ จุดเดียวผุดขึ้นมา แต่จากนั้นมันก็เริ่มแพร่กระจายและมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ไม่รอช้า เขาเลยรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจอาการ ก่อนต้องช็อกเพราะคุณหมอบอกว่ามันคืออาการเริ่มแรกของมะเร็งผิวหนัง แต่เขาก็ยังสงสัยว่าจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตัวเองเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมาตลอด คุณหมอเลยถามต่อถึงกิจวัตรประจำวัน เขาก็ได้ แต่ตอบว่าโดยงานที่ยุ่งจนแทบไม่มีเวลา ตอนซักผ้า เขาเลยซักเสื้อผ้าทุกประเภทด้วยกันแบบไม่แยก และชอบใช้ผงซักฟอกราคาถูกตามท้องตลาดเพื่อประหยัดเงิน คุณหมอเลยถึงบางอ้อ แล้วบอกเขาว่านั่นมันช่วยประหยัดเวลาและเงินก็จริง แต่การซักผ้าแบบนี้อาจเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้ เพราะผงซักฟอกคุณภาพต่ำ ราคาถูกเกินไป และไม่รู้ที่มาการผลิตอาจมีส่วนผสมทางเคมีที่เป็นอันตรายได้ การที่ผิวหนังสัมผัสกับส่วนผสมพวกนี้เป็นเวลานาน ยิ่งถ้าทำความสะอาดไม่ถูก จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคผิวหนังได้ หรือน้ำยาซักผ้าบางชนิดก็มีส่วนผสมของซัลเฟตและฟอสเฟตมากไป ไปจนถึงสารเติมแต่งที่ช่วยให้สีหรือกลิ่นหอมติดทนนานขึ้น สุดท้ายแล้วถึงจะช่วยทำความสะอาดเสื้อผ้าได้จริง แต่การสัมผัสผิวหนังเป็นเวลานาน จะทำลายเกราะป้องกันตามธรรมชาติของผิวหนังทำให้เกิดอาการแห้งคัน ผิวหนังอักเสบ ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง ซ้ำร้ายอาจทำให้เกิดมะเร็งได้เลยทีเดียว เคสของหลิวฮัวเลยกลายเป็นเหมือนอุทาหรณ์ให้คนทั่วไป กับภัยใกล้ตัวจากการใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายของเขาว่าอาจเกิดผลร้ายแรงได้ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องการดูแลตัวเองที่ดีมากพอ ใครจะไปคิดว่าเรื่องใกล้ตัวชนิดที่ว่าแนบไปกับร่างกาย อย่างเสื้อผ้าที่ใส่ ถ้าซักมันไม่ถูกวิธี ก็อาจเป็นอันตรายถึงขั้นเป็นโรคร้ายได้เลย